เนี่ยเวลาเราเข้าไปประชุมในห้องทำงานอะถ้าเกิดเราเอาผู้ชายไปด้วยอะคนที่เขาคุยกับเราอะเขาจะแบบหันไปมองผู้ชายนะ
อืม อ๋อ
ซึ่งเขาไม่รู้ตัวด้วยนะเขาจะเหมือนแบบมันจะเป็นอะไรที่แบบออโต้เลยแบบ
เช่นเวลาการขอการตัดสินใจหรือการขอคำปรึกษา
ใช่ เวลาเกิดขึ้นอย่างนั้นเราสังเกตได้ทันทีเลยแล้วเราจะแบบ
ครับ
ขอโทษนะคะ
<laughs> อย่างเงี้ย
จริงยังมีครั้งนึงอย่างนี้แล้วลุงอ่ะคิดว่า
มีลูกความหรือลูกค้าที่บอกว่าเฮ้ยผมขอเปลี่ยนทนายความได้ไหมเพียงแค่เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงคือเป็นเรื่องปรึกษาทางธุรกิจปรึกษาเรื่องกฎหมายทางแพ่งนั่นนี่แต่แบบผมไม่เชื่อใจในความสามารถหรือทักษะคือเป็นทัศนคติของตัวลูกความเองตอนนั้น
อืม อืม
แฟนผมเป็นนักการเมืองตอนตั้งแต่ลงสมัครรับเลือกตั้งครับ เขาจะใช้คำนี้เลยว่าไม้ประดับสภาคุณผู้หญิงเข้าไปทำงานด้วยตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทางกฎหมายมีศักดิ์และสิทธิ์เสมอกันทำไมคนหนึ่งถึงถูกมองว่าเป็นไม้ประดับของสภาการเรียกร้องนี้เราเรียกร้องได้ตลอดไปเลยครับ
อืม อื
เพราะใน
ม
พลวัตสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยสภาพสังคมที่มีการแปลเปลี่ยนไปเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะเกิดเหตุปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ความไม่เท่าเทียมมันเกิดขึ้นมาได้และเวลาที่ความไม่เท่าเทียมมันเกิดขึ้นมาสิ่งที่เราทำคือเราไปตั้งคำถามกับคนเรียกร้องหรือว่าเรียกร้องอีกแล้วหรือเราจะควรร่วมกันมาแก้ความไม่เท่าเทียมนั้น
อืม อืม
สำหรับผมมองอย่างนี้